สวัสดีจ้า <coughs> อะวันนี้นะพี่อันก็จะมา สรุปลำดับเนาะมันจะเป็นเรื่องลำดับกับอนุกรมถูกไหมคะแต่พี่อันพอจะแบ่งคลิปด้วยกันเป็นสรุปลำดับก่อนแล้วค่อยสรุปอนุกรมอีกรอบหนึ่งเนาะ อะทีนี้ลำดับนะคะก็คือเราจะเรียนเนี่ยในชั้นม .6 เทอมหนึ่งนะถ้าเรียงตามสสวทเนาะจะเรียนตอนม .6 เทอมหนึ่งแต่ว่าในบางทีโรงเรียนก็แบบสอนตั้งแต่ม .5 เทอมสองก็มีเหมือนกัน อะทีนี้ลำดับคืออะไร อะสมมติพี่ยกตัวอย่างขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างแล้วกันก็คืออย่างเช่นเลขหนึ่งเลขสามเลขห้าแบบนี้เลขเจ็ดอะหนูพอมองเดาตัวต่อไปออกปะมันก็คือเลขเก้าแล้วก็เลข11ถูกไหมคะไอ้แบบเนี้ยเราเรียกว่าลำดับ ถูกไหม ตอนเด็กๆอะเขาจะบอกว่าตอนเด็กๆก็บอกว่า ไอ้นำตัวเลขมาเรียงกันโดยขั้นด้วยจุลภาคเนี่ยแล้วก็แสดงว่าอะไรมาก่อนอะไรมาหลังเนี่ยอันเนี้ยคือลำดับ อันนั้นคือความหมายตอนเด็กๆที่แบบป .6 เรียนป .5 เรียนอะไรอย่างนี้เนาะแต่ทีนี้พอเป็นมปลายแล้วนะคะลำดับเนี่ยมันก็คือ range ของฟังก์ชันนะ range ของฟังก์ชันเนาะ ที่มีโดเมน เป็นเซตของ จำนวนเต็มบวก อะแบบนี้ความหมายของลำดับเราจะแบบลึกซึ้งขึ้นนิดนึงเพราะว่าอะไรอะฟังก์ชันของเราใช่ไหมคะฟังก์ชันของเราเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยคู่ดับตัวหน้าถูกไหมซึ่งตัวหน้าเขาบอกแล้วว่ามันคือโดเมนโดเมนมันคือเซตของจำนวนเต็มบวกก็คือเป็นหนึ่งแบบเนี้ยตัวหลังเป็นอะไรก็ได้อะสมมติที่เราเป็นหนึ่ง อะตัวหน้าเป็นสองตัวหลังเป็นอะไรก็ได้เป็นสามเนาะตัวหน้าเป็นสามตัวหลังเป็นห้าแบบนี้เห็นไหม อะไปเรื่อยๆจุดๆๆ นี่เนี่ยเราจะเรียกว่าอันเนี้ยคือพจน์ที่หนึ่งพจน์ที่สองพจน์ที่สามส่วนตัวนี้คือค่าของลำดับก็คือ a n หนึ่งอะไรเงี้ย a หนึ่ง a สอง a สามแบบนี้เนาะเนี่ยหนึ่งสามห้าเห็นไหมหนึ่งสามห้า เห็นไหมคะ ทีนี้ลำดับเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองชนิดเอาง่ายๆก่อนนะ ก็คือลำดับจำกัด ลำดับจำกัด อะอย่างเช่นที่บอกว่า เอาตัวเลขเดิมเลยคือหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าแบบเนี้ยมันจำกัดคือมันอยู่แค่นี้ ก็คือหมายถึงตัวที่หนึ่งของลำดับเนี้ยเป็นหนึ่งตัวที่สองของลำดับเนี้ยเป็นสามตัวที่สามของลำดับนี้เป็นห้าถูกไหมตัวที่สี่ของลำดับนี้เป็นเจ็ดแล้วก็ตัวที่ห้าของลำดับนี้เป็นเก้าอืม อะเขียนตัวที่ห้าของลำดับนี้เป็นเก้าเนาะเราจะเขียนในรูปทั่วไปได้นะคะก็คือ an หรือตัวที่ n เนี่ยมันจะมีหน้าตาเป็นยังไงมันก็มีหน้าตาเป็นสอง n ลบหนึ่งถูกไหม แต่โดยที่เราบอกด้วยว่า n มันก็คือ หนึ่งสองสามสี่ห้าแบบนี้ คือเราแทน n เป็น1ดูสิ2คูณ1เป็น2ถูกไหม2ลบ1เป็น1แบบนี้ไง n เป็น2 2คูณ2เป็น4 4ลบ1ก็เป็น3ถ้า n เป็น3 2คูณ3เป็น6 6ลบ1ก็เป็น5แบบนี้นะคะ คือถ้าเรามีฟอร์มหนึ่งหรือเป็นสมการสมการหนึ่งที่เราแทน n เข้าไปเนี่ยแล้วได้ผลของลำดับออกมาทีละตัวทีละตัวทีละตัวแบบเนี้ยเราจะเรียกแบบเนี้ยว่ารูปทั่วไป อันนี้นะคือรูปทั่วไปเนาะของลำดับ อ่ะพี่ยังไม่อธิบายว่าลำดับจำกัดมันคืออะไรจำกัดก็คือจำกัดแค่นี้มีแค่5ตัวเท่านั้นในนี้ลำดับนี้ถูกไหมคะอีกอันนึงก็คือลำดับอนันต์ ลำดับ อนันต์ อ่ะเหมือนเดิมเลยนะที่บอกว่า1 3 5 7ถูกไหม9แล้วเขาก็จะจุดจุดจุดแบบนี้คือต่อไปเรื่อยๆแบบนี้เราจะเรียกว่าลำดับอนันต์ เห็นไหมคะถ้าสูตรทั่วไปล่ะ รูปทั่วไปของลำดับนี้ล่ะก็ยังเหมือนกันกับอันเมื่อกี้ใช่ไหมก็คือ an เนี่ยเท่ากับ 2n ลบ1เนาะแต่ว่า n เป็นไปได้เรื่อยๆก็คือ n ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกนั่นเอง นะคะโน้ตไว้นิดนึงถ้าเขาไม่ระบุโดเมนคือเขาเขียนแค่นี้ an เท่ากับ 2n ลบ1แบบเนี้ยก็จะหมายถึงว่ามันเป็นลำดับอนันต์ โอเคนะ มี2แบบ ทีนี้หลักการเขียนลำดับนะคะหลักการเขียนลำดับเนี่ยก็จะมีอยู่2แบบที่เป็นแบบว่าคน รู้จักทั่วๆไปเนาะหนึ่งก็คือเขียนแบบแจกแจงพจน์ แจกแจงพจน์อย่างเขียนแบบเรียงๆไปเลยอะอย่างเช่น1 3 6แบบเนี้ย10 15แบบเนี้ยอันนี้คือแจกแจงพจน์ถูกไหมคะหรือแบบนี้ก็ได้0 5 10 15ไปเรื่อยๆแบบนี้เห็นไหมหรือจะเป็นแบบนี้1 3 9 27 8 11ไปเรื่อยๆเห็นไหมคะแบบเนี้ยก็คือเขียนให้ดูเขียนโชว์ให้ดูเลยทุกตัวอะไรอย่างเงี้ย ตัวแรกๆนะไม่ใช่ทุกตัวขนาดนั้นตัวแรกๆให้ดูเลยทุกตัว อันที่สองคือเขียนเฉพาะพจน์ทั่วไป เขียน เฉพาะ พจน์ทั่วไป ซึ่งพจน์ทั่วไปก็คือรูปสูตรนี่แหละรูปทั่วไปนี่แหละนะคะนี่ อย่างเช่นพี่บอกว่าอันนี้เนาะพี่ก็เขียนแทนด้วยว่า an นะคะเท่ากับ 2n สมมตินะลำดับของเราก็คืออะไรก็คือแทน n เป็น1ไปเรื่อยๆเนาะก็เป็น2 4 6 8 10แบบนี้ไปเรื่อยๆถูกไหม หรือ พี่บอกว่าอ่ะ พจน์นี้ก็คือ an นะเท่ากับ n คูณ n บวก1ส่วน2แบบนี้ อ่ะลำดับจริงๆคืออะไรลำดับจริงหนูก็ลองเอา n มาแทนด้วย1ดูแบบนี้1คูณ1บวก1เป็น2ถูกไหม1คูณ2เป็น2หาร2เป็น1แปลว่าตัวแรกเป็น1อ่ะทีนี้ตัวแรกเป็น1ตัวที่2ล่ะ2คูณ2บวก1ก็คือ2คูณ3เป็น6 6หาร2เป็น3อ่ะก็เป็น1แล้วก็เป็น3ถูกไหมคะ ตัวที่3 3คูณ3บวก1ก็กลายเป็น3คูณ4 4หาร2เอ้ย3 4 12 12หาร2เป็น6ก็เลยกลายเป็น1 3แล้วก็6แบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือเขาบอกมาในรูปของเป็นสูตรเลยนั่นเองแบบไม่ต้องมาเขียนเอง ใช่ไหม ทีนี้ลำดับทั่วๆไปก็คือแบบไม่ได้มี pattern อะไรขนาดนั้นให้หนูมอง มันจะมีอยู่2แนวข้อสอบนะคะ ก็คืออันดับแรกนะให้ an มา แนวข้อสอบเขียนกัน แนวข้อสอบ ก็คือ1ให้ an มาแบบนี้ แล้วให้เราแจกแจงให้ได้2ก็คือ แจกแจงมาให้ แจกแจงมาให้ แล้วให้เราหา an มีแค่แบบ2แบบนี้เท่านั้น อ่ะดูอย่างอันแรกนะคะ ข้อ1เขาบอกว่าจงหาสี่พจน์แรกของลำดับ an เท่ากับ 5n ลบ2สี่พจน์แรกก็คือต้องหา a1 หา a2 หา a3 แล้วก็หา a4 ถูกไหม ทีนี้หนูต้องการหา a1 อ่ะหนูก็แทน n อ่ะเป็นเลข1แค่นั้นเอง5คูณ1ลบ2 5คูณ1เป็น5 5ลบ2ก็เป็น3แปลว่า a1 ก็เป็น3ถูกไหม อ่ะทีนี้ a2 ล่ะก็แทน n เป็น2 5คูณ2เป็น10 10ลบ2ก็เป็น8 a3 5คูณ3เป็น15 15ลบ2เป็น13แล้วก็5คูณ4เป็น20 20ลบ2เป็น18เนี่ยแค่นี้เอง ใช่ไหมคะ อ่ะอีกทีหนึ่งข้อ2เขาบอกว่าจงหาสี่พจน์แรกของลำดับ an เท่ากับ3บวกลบ1กำลัง n อ่ะเหมือนเดิมเนาะเราก็หา a1 หา a2 หา a3 แล้วก็หา a4 หา a1 แทน n เป็น1ลบ1กำลัง1ได้ลบ1ถูกไหม3บวกกับลบ1ก็เลยกลายเป็น2 a2 ลบ1กำลัง2ได้1เพราะนั้น3บวกกับ1ก็เลยกลายเป็น4อ่ะ3บวกกับลบ1กำลัง3ลบ1กำลัง3ได้ลบ1 3บวกกับลบ1ก็เลยกลายเป็น2 a4 อันนี้แทนด้วย4ลบ1กำลัง4ได้1 3บวก1ก็เป็น4จะสังเกตว่าอะไรเอ่ยมันก็จะวนๆๆอยู่ตรงนี้ถูกไหม2 4 2 4แบบนี้ไปเรื่อยๆอันต่อไปก็เดาได้ก็เป็น2 4 2 4 2 4แบบนี้ไปเรื่อยๆถูกไหมคะ อ่ะทีนี้มาลองดูแบบฝึกหัดนะ จงเขียน5พจน์แรกของลำดับต่อไปนี้ นี่ไม่ได้ลองทำเองเนาะ อ่ะ ถ้าจะให้ดีนะคะหนูเด็กๆควรจะหยุดพอสไว้ก่อนแล้วก็ลองทำเองก่อนแล้วค่อยมาเปิดเฉลยทีเดียวจะได้คิดเองด้วยเนาะ อ่ะ พี่อันจะเฉลยไปเลยนะคะตัวแรกนะคะ a1 ก็คือแทน n ด้วย1 3คูณ1เป็น3ลบ7เป็นลบ4เนาะอ่ะหรือหนูจะเขียนเองก็ได้นะไม่ต้องเขียน a1 แล้วขี้เกียจลบ4แบบนี้แล้วก็เขียนจุลภาคขั้น a2 ก็3คูณ2ได้6 6ลบ7ก็กลายเป็นลบ1 a3 3คูณ3ได้9 9ลบ7เป็น2 a4 4คูณ3เป็น12 12ลบ7เป็น5แล้วก็ a5 ถูกไหม5คูณ3เป็น15ลบ7เป็น8นี่ อ่ะต่อมาข้อ2นะคะ a1 แทน1ตรงนี้1ลบ1ได้0ถูกไหม2กำลัง0ก็กลายเป็น1นะคะเพราะนั้น3ลบ1ก็เลยกลายเป็น2ถ้าอันนี้เป็น2 2ลบ1เป็น2เอ้ย2ลบ1เป็น2 2ลบ1เป็น1 2กำลัง1เป็น2 3ลบ2ก็เลยกลายเป็น1ถ้านี้เป็น3 3ลบ1เป็น2 2กำลัง2เป็น4 3ลบ4เป็นลบ1ถ้านี้เป็น4 4ลบ1เป็น3 2กำลัง3เป็น8 3ลบ8เป็นลบ5แล้วก็สุดท้ายถ้า n เป็น5 5 5ลบ1เนาะเป็น4 2กำลัง4เป็น16นะคะเพราะฉะนั้น3ลบ16ก็กลายเป็นลบ13นะ อ่ะ ข้อ3นะคะ หา a 1ก็แทน n เป็น1 1กำลัง2บวก1บวก1ก็เป็น3อ่ะ2กำลัง2บวก2บวก1ก็เป็น4บวก6บวก2เป็น6บวก1เป็น7เนาะ3กำลัง2บวก3บวก1 9บวก3บวก1ก็กลายเป็น13ไว้4 4กำลัง2บวก4บวก1 4กำลัง2เป็น16บวก4เป็น20บวก1เป็น21 5กำลัง2บวก5บวก1 5กำลัง2 25บวก5เป็น30 30บวก1เป็น31นะคะ อ่ะข้อ4ลบ1กำลัง1เป็นลบ1คูณกับ1ก็เลยกลายเป็นลบ1ถูกไหม ลบ1กำลัง2เป็น1คูณกับ2ก็กลายเป็น2 5กำลัง3ลบ1กำลัง3เป็นลบ1เนาะคูณกับ3ก็เลยกลายเป็นลบ3 4ก็กลายเป็น4 5กลายเป็นลบ5ถูกไหมคะหนูมอง pattern ก็พอนะคะไม่ต้องคิดทุกตัวจริงๆก็ได้ อ่ะทีนี้มาดูข้อ5เขาบอกว่า an นะมี2อันก็คือเป็น3 3n ลบ1นะคะเมื่อ n is odd number odd number ก็คือเลขคี่นะคะ นี่คือเลขคี่ ส่วน even number ก็คือเลขคู่เนาะแปลว่าเนี่ยมันไม่ได้เป็นรูปทั่วไปแบบที่เป็นสมการเดียวแล้วมี2สมการแยกกันแปลว่าหนูหาพจน์ที่1เนี่ยหนูก็ต้องใช้อันข้างบนถูกไหมเพราะว่าเลขพจน์ที่1 1มันเป็นเลขคี่ ถูกไหมอ่ะพี่ก็แทน3คูณ1ลบ1ก็กลายเป็น3ลบ1ก็เป็น2เนาะ อ่ะต่อมาพจน์ที่2พจน์ที่2เป็นเลขคู่ก็ใช้ข้างล่างถูกไหมคะใช้ข้างล่างแบบนี้นะ 2คูณ2บวก1 2คูณ2เป็น4บวก1ก็กลายเป็น5ถูกไหมอ่ะต่อมาพจน์ที่3ใช้ข้างบนเหมือนเดิม3คูณ3เป็น9 9ลบ1ก็กลายเป็น8เนาะ อ่ะพจน์ที่4พจน์ที่4เป็นเลขคู่2คูณ4เป็น8 8บวก1เป็น9แล้วก็พจน์ที่5พจน์ที่5เป็นเลขคี่ เพราะฉะนั้น3คูณ5ลบ1เป็น15ลบ1ก็เป็น14นะคะ โอเคนะ อ่ะมีทำไมมีหน้าว่างอยู่ตรงนี้ อ่ะทีนี้มาดูเขาบอกว่าจงหาพจน์ต่อไปนี้2พจน์ของลำดับพร้อมทั้งหาพจน์ทั่วไปด้วยคือให้หาต่ออีก2พจน์แล้วก็หาพจน์ทั่วไป อ่ะ3 6 9 12เด็กๆก็จะมองว่าจะหาพจน์ทั่วไปไงหนูก็ต้องหาความสัมพันธ์ระหว่างตัวของมัน3ไป6มันคือบวก3ถูกไหมคะ6ไป9ก็คือบวก3เนาะ9ไป12ก็คือบวก3เพราะฉะนั้นน่ะถ้าตัวต่อไปตัวต่อไปก็คงจะต้องบวก3แล้วก็บวก3ถูกไหม ดังนั้น12ไปตัวต่อไปต้องเป็น15แล้วก็15ไปตัวต่อไปก็คือเป็น18ทีนี้คำถามสำคัญก็คือพวกหนูจะบอกว่าอ่ะแล้วหนูจะรู้ได้ไงว่าพจน์ทั่วไปของมันอะหายังไงถูกไหมคะ ก็คือแบบนี้อ่ะหนูตั้งต้นก่อนว่ามันคือ3 3n เพราะว่ามันคือบวก3บวก3บวก3ถูกปะคะอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็คือ 3n แบบนี้ an ของหนูนะคือ 3n และทีนี้หนูลองแทน n เป็นเลข1ดู3คูณ1ได้3หรือยังได้3แล้วได้3แล้วก็จบนี่ไง แปลว่าอันนี้มันพจน์ทั่วไปของมันก็คือ 3n นั่นเอง เห็นไหม อ่ะมาลองดูต่อ อันนี้400ไป395ไป390ไป385นี่ก็บอกว่าโอเค400ไป395เนี่ยก็คือลบ5เนาะแล้วก็395ไปลบ3ไป390เนี่ยก็คือลบ5เหมือนกันไอ้นี่ก็ลบ5ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตัวต่อไปก็ต้องลบ5แล้วก็ลบ5แปลว่าตัวต่อไปต้องเป็น380แล้วก็375เนาะ ทีนี้ an ที่บอกแล้วให้เอาเลขข้างบนนี้มาก่อนลบ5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 ใช่ไหมก็กลายเป็นขึ้นต้นด้วยว่าลบ 5n ทีนี้พอแทน n ด้วยเลข1ปุ๊บลบ5คูณ1มันได้ลบ5แต่พจน์แรกมันได้400เพราะฉะนั้นเราต้องบวกเพิ่มเท่าไหร่ อ่ะเราต้องบวกเพิ่มเท่าไหร่มันถึงจะกลายเป็น400ได้แปลว่าเราต้องบวกเพิ่ม405ใช่ไหมคะ นะ อ่ะ ต่อไปข้อ3จาก2ไป7อันนี้คือบวก5เนาะจาก7ไป17อันนี้คือบวก10ถูกไหมคะจาก7ไป32อันนี้คือบวก15เพราะฉะนั้นหนูก็คงรู้แหละว่ามันคือต้องเป็นบวก20แล้วก็ต้องเป็นบวก25ถูกไหมคะ32บวก20ก็เลยกลายเป็น52แล้วก็52บวก25ก็เลยกลายเป็น77แบบนี้ แต่ทีนี้เราจะเขียนพจน์ทั่วไปยังไงอะในเมื่ออันเนี้ยมันไม่ได้เป็นเท่าๆกันถูกปะมันไม่ได้โดดเท่าๆกันเหมือนเมื่อกี้เราจะขึ้นมาเป็นบวก 5n หรอ เพราะอย่างนี้นะคะมันบวกเท่าๆกันนั่นแหละแต่มันบวกเท่าๆกันแบบ2ชั้น เพราะว่าอันเนี้ยบวก5ไปบวก10ถูกไหมฝั่งเนี้ยก็เป็นบวก5นี่ไง10ไป15ก็เป็นบวก5อัน15ไป20ก็คือบวก5อันนี้ก็คือบวก5เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเรียกแบบเนี้ยว่าลำดับพหุนาม และลำดับพหุนามก็มีสูตรอยู่เดี๋ยวพี่จดสูตรให้มันหนึ่งนะ ลำดับ พหุนาม สูตรจะยาวนิดนึงนะคะเป็น an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1 d 1บวก n ลบ1 n ลบ2 d 2ส่วน2แฟก บวกด้วย n ลบ1 n ลบ2 n ลบ3 d 3ส่วน3แฟก อ่ะให้จดก่อนนะ ทีนี้ ไอ้อย่างเนี้ยไอ้อย่างตัวอย่างข้อ3เนี่ยค่ะมันคือพหุนาม2ชั้นเขาจะเรียกว่า2ชั้นเนาะเพราะว่ากระโดดแค่2ครั้งก็พอก็จะเห็นแล้วว่ามันเรียงกันเป็น5 5 5แบบนี้ใช่ไหมให้หนูวงตัวแรกนี้ วงตัวแรกนี้นะมันคือ d 1แล้วหนูก็วงตัวที่2นี้นะมันคือ d 2แล้ว a 1ก็คือตัวที่อยู่หน้าสุดแบบนี้อันนี้คือ a 1ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอ่ะเวลาเป็น2ชั้นอ่ะเขาก็ใช้ถึงแค่นี้พอไม่มีชั้นที่3ใช่ไหมคะแต่อันนี้คือสูตรไว้สำหรับใช้3ชั้นได้ด้วยถ้ามี3ชั้นเนาะเราก็ใช้ทั้งหมดนี้เลย3ชั้นนี่ อันนะคะ อ่ะถ้าพี่แทนสูตรใช่ไหมก็กลายเป็น an เนาะเท่ากับ2บวกด้วย n ลบ1 d 1ของเราก็คือ5ถูกไหมบวกด้วย n ลบ1คูณกับ n ลบ2คูณ d 2ของเราก็คือ5แล้วก็ส่วนด้วย2เนาะแบบนี้ อ่ะแล้วเราก็ไปแจกแจงมันเนาะ กลายเป็น2นะคะอันนี้แจกเข้าไปแจกเข้าไปกลายเป็น 5n ลบ5อ่ะอันนี้ เอามาไหนแจกก่อนดี เอาคู่นี้กันแล้วกันเนาะ คู่นี้งั้นก็กลายเป็น 5n ลบ5เหมือนกัน เพราะฉะนั้น 5n เจอ n ก็เลยกลายเป็น 5n กำลังสอง n เจอลบ5กลายเป็นลบ 5n แล้วก็ลบ2เจอ 5n กลายเป็นลบ 10n แล้วก็เป็นบวก10หารด้วย2ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ก็ทำข้างหน้าให้มันเป็นส่วน2ซะให้เรียบร้อย กลายเป็น4เอ้า เดี๋ยวนะ2ลบ5เป็นลบ3เนาะลบ3คูณ2ก็เป็นลบ6บวก 10n เห็นไหมคะ ตอนนี้มาจากตรงนี้นะ ข้างหลังเหมือนเดิมบวก 5n กำลัง2ลบ 5n ลบ 10n บวก10นี่นะคะ อ่ะเพราะฉะนั้น ข้างบนจัดการให้เรียบร้อยสีก็จะมี 5n กำลังสองเนาะแล้วก็มีลบ5ลบ10บวก10ก็กลายเป็นลบ 5n แล้วก็มีบวก10ลบ6ก็กลายเป็นบวก4ส่วน2นะคะ แปลว่า เนี่ยแปลว่าพจน์ทั่วไปของลำดับเนี้ยคืออันนี้ คืออันนี้ หนูก็ลองแทนดูแทน n เป็น1แทน n เป็น1 5คูณ1กำลังสองได้5ถูกไหม5ลบ5คูณ5ลบ5คูณ1ก็กลายเป็น0 0บวก4เป็น4 4หาร2เป็น2ถูกปะคะนี่ไงได้ a 1เป็น2ลองดูซิว่าตัวที่5จะได้เป็น52หรือเปล่าโอ้แต่คิดเลขเยอะนิดนึงนะไม่เป็นไร5คูณ5กำลังสองนะคะลบด้วย5คูณ5แล้วก็บวกกับ4แล้วก็หารด้วย2ถูกไหม อันนี้เป็น5กำลัง3ได้125 5 5 25นะคะลบ25ลบ25แล้วก็บวก4 125ลบ25เป็น100 100บวก4เป็น104 104หาร2เป็น52เป๊ะเห็นไหมแบบนี้ทำได้นะคะ ถ้าเจอลำดับแบบนี้นะเรียกว่าลำดับพหุนามเนาะหนูก็ต้องจำสูตรให้ดีๆนะคะ โอ้โอ้โอ้ จริงๆเป็น4ชั้นได้ไหม4ชั้นได้นะหนูดู pattern ได้เลยเนี่ยอันนี้คือ1ชั้นถูกไหม2ชั้น3ชั้นเพราะฉะนั้นถ้าเป็น4ชั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นบวกด้วย n ลบ1คูณ n ลบ2คูณ n ลบ3คูณ n ลบ4แล้วก็คูณ d 4แล้วก็หารด้วย4แปดนะคะ อ่ะข้อ4ข้อ4 729 243 81 27อ่ะคนจะมองก็มันคือลบหรือเปล่าแต่อันเนี้ยถ้าอันนี้ไปอันนี้มันลบ400กว่าเลยถูกปะ400กว่า จาก200ไป80มันก็ลบเท่าไหร่ลบ160กว่าถูกไหมคะมันไม่น่าจะใช่ลบนะอ่ะไม่แน่มันอาจจะเป็น2ชั้นเหมือนเมื่อกี้ก็ได้อ่ะที่ลองคิดเลขให้เลยละกัน นี่จะคิดเลขนะจ๊ะ 729ลบ243 729ลบ243ได้เป็น อันนี้ได้เป็นลบ486เนาะ243ลบ81อันนี้ได้เป็นลบ162อ่ะ81ลบ27นี้ได้เป็นลบ54อ่ะลองอีกทีหนึ่ง486ลบ162ได้เป็นลบ324อันนี้จึ๊กจึ๊ก162ลบ54อ่ะ162ลบ54ได้เป็น108เอ้ยลบ108ไม่น่าจะใช่แล้วนะ ไม่น่าจะใช่พหุนามหรือถ้าเป็นพหุนามต้องเป็นพหุนามไกลมาก ซึ่งไม่ไหวเนาะ อาจจะมีคนสังเกตแล้วแหละว่า เฮ้ยพี่อัน มันคือการหารสามหรือเปล่า ไม่ใช่การบวกกันลบแต่เป็นการหารไง ใช่ไหม มันคือการหารสาม 729หารสามได้243เนาะ243หารสามได้81 81หารสามได้27 27หารสามต้องได้เป็น9ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นต่อไป9หารสามต้องได้เป็น3คิดป่ะ อ้าว แล้วถ้ามันเป็นหารสามแบบนี้ เราจะทำยังไง ถ้าหนูดูดีๆนะ อันเนี้ยมันคือ3กำลัง6ถูกไหมคะกำลัง6ป่ะ9กำลัง3 3กำลัง6โอเค3กำลัง6อันนี้มันคือ3กำลัง5อันนี้มันคือ3กำลัง4อันนี้มันคือ3กำลัง3 3กำลัง2ถูกไหม แล้วก็3กำลัง1เห็นปะแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพจน์ทั่วไปเนี่ยมันต้องอยู่ในรูปของ3กำลัง n แน่เลยถูกไหมคะ3กำลัง n แต่นี่ไงพจน์ที่1มันคือ 6n พจน์ที่2มันคือไม่ใช่พจน์ที่1คือ 6n พจน์ที่1มันคือกำลัง6พจน์ที่2คือกำลัง5พจน์ที่1คือกำลัง6แปลว่าต้องกลายเป็นลดลงเรื่อยๆถูกไหมคะมันก็คือ6อ๋อ7ลบ n ถูกไหมเพราะพจน์ที่1เป็น6อ่ะพจน์ที่1เป็น6เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น7ลบ1เท่ากับ6ถูกปะคะแบบนี้ จริงๆมันจะมีสูตรอยู่ไอ้อย่างเงี้ยเราจะเรียกว่าลำดับเลขาคณิตนะ อันนั้นจะมีแยกอีก2อันคือเลขคณิตกับเลขาคณิตนะเราจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ อ่ะทีนี้ข้อ5ข้อ5จาก3ไป9เป็น19ไป37ไป67คูณหรือเปล่าอ่ะคูณลองดูสิ3ไป9มันคูณ3เหมือนข้อเมื่อกี้เปล่า9คูณอะไรที่19ไม่มีถูกไหมคะอันนี้ไม่มีไม่น่าใช่คูณอ่ะเพราะฉะนั้นลองดู3ไป9มันคือบวก6 9ไป19คือบวก10 19ไป37คือบวก18นะเอ้ยใช่ไหม18อันนี้ไปอันนี้คือบวก30
อืม
ยัง ไม่ชัวร์ป่ะ อ่ะหกบวกสิบ หกไปสิบมันคือบวกสี่สิบไป18มันคือบวกแปด 18ไป30คือบวก12อ่ะใช่แล้วแหละ สี่ไปแปดมันคือบวกสี่แปดไป12มันคือบวกสี่เพราะฉะนั้นอันนี้มันคือลำดับพหุนามแบบสามชั้น โดยที่หนูก็วงเลยตัวหน้าอันนี้คือ a 1นะคะ อันนี้คือ d 1อันนี้คือ d 2อันนี้คือ d 3ลำบากนิดนึงนะสามชั้นเนี่ย อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ an อันนี้เนาะ ก็กลายเป็น a 1คือ3ถูกไหมคะ บวกด้วย n ลบ1คูณ d 1 d 1คือ6บวกด้วย n ลบ1คูณ n ลบ2คูณ d 2 d 2คือ4เนาะ ส่วนด้วย2แฟก2แฟกก็คือ2นั่นแหละ บวกด้วย n ลบ1คูณ n ลบ2คูณ n ลบ3คูณด้วย d 3คือ4เหมือนกัน ส่วนด้วย3แฟก แล้วหนูก็ต้องไปจัดการกระจาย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 ให้มันเหลือในรูปที่แบบว่าสวยที่สุดนะคะ นะอันนี้เดี๋ยวพี่ขอดูก่อนว่าพี่ได้กระจายไปไหม ไม่ได้กระจายสีเป็นอย่างนี้เลย โอเคไม่เป็นไร อันนี้นะคะ หน้าที่กระจายเป็นหน้าที่ของนักเรียน <laughs> หน้าที่กระจาย แล้วจัดรูป DIY เอานะจ๊ะ DIY เห็นไหมก็แค่กระจายไปกระจายมาแล้วทำส่วนให้เท่ากันก็บวกลบกันให้เรียบร้อยแค่นั้นเองเนาะ อ่ะทีนี้มาต่อ อันนี้เขาบอกว่าสี่หกสิบ16 26เฮ้ย มันดูแรนดอมปะเนี่ย สี่ไปหกมันคือบวกสองหกไปสิบมันคือบวกสี่สิบไปหกมันคือบวกหก แล้วไป26มันคือบวก10ได้หรอ อ๋อ โอเค ถ้าเป็นแบบเนี้ยหนูก็จะบอกว่าอันนี้คือบวกสองอันนี้คือบวกสองอันนี้คือบวกสี่เฮ้ยมันไม่เท่ากันอะไม่ใช่พหุนามแน่เลย ไม่ใช่พหุนามเนาะ ทำไงดี คูณได้ไหมสี่คูณเลยได้หนึ่งให้หก1.5ถูกป่ะคะคูณ1.5หกคูณเลยได้สิบ สิบส่วนหก <laughs> เอาง่ายๆคูณสิบส่วนหกหรือก็คือคูณห้าส่วนสาม ก็ดูไม่เข้าเขาหรือไงก็ไม่รู้ อะแต่ว่าพี่เอะใจนิดนึง จากสี่ไปหกแล้วไปสิบเนี่ย มันคือหก บวกกับสี่ป่ะบวกกับตรงนี้ได้สิบ แล้วก็ไอ้16เนี่ยมันก็เกิดจากสิบบวกกับหกไหมได้16เห็นไหมมันคือการบวกตัวข้างหน้าถูกไหมคะ เนี่ยตั้งแต่ไอ้สิบเนี่ยนะมันจะเอาหกมาบวกกับสิบเออสี่มาบวกกับหก ส่วน16ขอวงสีใหม่แล้วกันพวง16มันก็จะเอาหกมาบวกกับสิบ แล้วก็26มันก็จะเอาสิบมาบวกกับ16แบบนี้เรียกว่าลำดับ recurrent นะคะ เวลาเขียนเนี่ยต้องเขียนแบบเป็นอิงตัวข้างหน้า ถูกไหม ทีนี้เวลาอิงตัวข้างหน้าอ่ะพี่จะบอกว่า an นะคะ ก็จะเอาตัวข้างหน้ามันตัวแรกเห็นไหมคะ ก็คือ เอา an ลบหนึ่งตัวที่อยู่ข้างหน้ามันตัวแรกบวกกับตัวที่อยู่ข้างหน้ามันตัวถัดไปเป็น an ลบสองแบบนี้ เห็นไหม อ่ะสมมุตินะพี่บอกว่าอันนี้คือ a สามใช่ไหมคะ a สามจะเท่ากับเอา a หนึ่ง an ลบหนึ่ง a สอง ทำไมไหม อันนี้เป็น a สามใช่ไหม a สามจะเท่ากับการที่หนูเอาตัวข้างหน้าเนี่ยหนึ่งตัวบวกกับตัวข้างหน้านี้อีกหนึ่งตัว ไอ้เลขหกตรงเนี้ยมันคือตัวพจน์ที่อยู่ข้างหน้ามันก็คือเป็น an ลบหนึ่ง เลขสี่ตรงเนี้ยมันก็คือพจน์ที่อยู่ข้างหน้ามันไปอีกสองพจน์ก็คือเป็น an ลบสอง โอเคไหมคะอันนี้อย่างเงี้ยเราจะเรียกว่าลำดับ recurrent หรือลำดับเวียนเกิดเนาะซึ่งเวียนเกิดเนี่ยเราจะต้องกำหนดให้มันด้วยกำหนดให้มันว่า a 1นะคะเท่ากับ4แล้วก็ a 2เท่ากับ6เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าหนูลองแทน n เป็น1ดูอ่ะอันนี้จะกลายเป็น1ลบ1เป็น a 0ซึ่งมันไม่มีในนี้ถูกไหมเหลืออันนี้เป็น1กลายเป็น a ลบ1ซึ่งมันไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเราเลยต้องกำหนด2ตัวแรกให้แล้วเราก็ต้องบอกในสูตรว่าโอเคงั้น n เริ่มต้นที่3แบบนี้ นะคะ อันนี้คือลำดับทั่วๆไปยังไม่ใช่ลำดับเลขคณิตกับลำดับเรขาคณิตนะลำดับเลขกับลำดับเรขาคณิตจะอยู่อีกคลิปหนึ่งนะคะพี่ไม่อยากให้คลิปมันยาวมาก โอเค ลองทำเองนะคะมีทั้งหมด6พจน์เนาะเอ้ยไม่ใช่6พจน์มีทั้งหมด6ข้อนะคะเขาบอกว่าจงหาพจน์ทั่วไปของลำดับต่อไปนี้ลองนั่งทายดูซิว่าอ่ะถ้าหนูอยากหาตัวที่100แบบนี้หนูก็ต้องหาพจน์ทั่วไปให้ได้ก่อนแล้วพจน์ทั่วไปของแต่ละข้อมันเป็นยังไงเนาะมีเฉลยอยู่ที่ท้ายแผ่นนะคะแต่ว่าควรทำเองก่อนที่จะไปดูเฉลยนะ โอเควันนี้คลิปนี้ก็จะพอแค่นี้นะคะบ๊ายบาย